โอ้ย นั่งทำงานนานๆแบบนี้รู้สึกว่าปวดหลังปวดไหล่จังเลยนะครับ การเดินหรือว่าการนั่งผิดท่านานๆอาจจะทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อน และเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ ปัญหาแบบนี้การแพทย์แบบไคโรแพรกติกช่วยคุณได้ ไคโรแพรกติกมาจากภาษากรีกแปลว่าการรักษาโดยการใช้มือ เป็นศาสตร์วิชาทางการแพทย์ที่เน้นการบำบัดรักษาโครงสร้างที่ผิดปกติหรือเสียสมดุลของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ โดยใช้วิธีการจับ ดัด ปรับ เพื่อจัดกระดูกและฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่มีปัญหาทำให้การเรียงตัวของกระดูกสันหลังและข้อต่อต่างๆ กลับมาสมดุล โดยไม่ต้องจ่ายยา ไม่ใช้เข็ม และไม่ต้องผ่าตัดนะครับ นอกจากจะใช้วิธีการจัดกระดูกแล้ว ยังต้องอาศัยการออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิต และโภชนาการที่ถูกต้องผสมผสานกันจึงจะได้ผลที่ดียิ่งขึ้นนะครับ การรักษาแบบไคโรแพรกติกนั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งทางเลือกครับที่สามารถช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์ได้ แต่ถ้าหากว่าเมื่อรักษาหายแล้วยังคงใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์กลับมาเป็นโรคเดิมได้เหมือนกันนะครับ